เหม็นมากเลยอะเย้ต้องเสียแล้วแน่เลย แต่ของก็ลงทุนไปแล้วอะ ทำไงไม่ให้ขาดทุนดีนะ
โอ้ยหิวข้าวจังเลยอ่ะ โอ้นี่ก็เที่ยงแล้วเนี่ย ไปซื้อกล้วยทอดกินดีกว่า เฮ้ย ห่อหมกไข่ปูเนื้อปลา20 บาทไปซื้อนั่นดีกว่า
ห่อหมกไข่ปูเนื้อปลาไหมคะ
นี่ไข่ปูอะไรอ่ะปูนา ปูเสฉวน ปูลม
โอ้คุณลูกค้า
แล้วนี่ปลาอะไรเนี่ย ปลากรายปลาช่อนปลาดุกปลากระทิงปลาไหล
ปลาสากค่ะ
ปลาสามมันคือปลาอะไรอ่ะที่ตำมันปะ
ไม่ใช่ค่ะคุณลูกค้าอันนี้นะคะเป็นปลาสากที่เขาอ่ะคัดสรรมาทำห่อหมกโดยเฉพาะเลยนะแล้วก็ไข่ปูเนี่ยไม่ใช่ปูนาปูลมปูเสฉวนเหมือนที่คุณว่านะคะไม่จริงค่ะนี่ไข่ปูดำค่ะเนี่ยเราเลือกวัตถุดิบอย่างดีนะคะใบตองนี่โอ้โหกล้วยน้ำว้าอย่างดีค่ะใช้ยอดมันเลยค่ะเอามาทำเนี่ยดีที่สุดค่ะจะรับกี่ห่อดีคะ
ยอดใบตองทำไมเป็นสีเขียวแก่จังเนี่ย
ก็มันผ่านการนึ่งมาแล้วไงคะคุณลูกค้าเนี่ย
อ๋อนึกว่าแก่เหมือนแม่ค้าเนี่ย
โหอะไรเนี่ยจะเอากี่ห่อคะเนี่ย
เอาห่อหนึ่งห่อหนึ่งห่อหนึ่ง
พูดตั้งเยอะตั้งแยะเอาห่อเดียว
อ้าวผมลูกค้านี่โหนทำไมอ่ะ ไม่ขายก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะ
โอ้ขายค่ะคุณลูกค้าค่ะ
อันนี้อ่ะ
ขอบคุณนะคะ เฮ้ยพูดเยอะพูดแยะซื้อแค่ห่อเดียวรู้งี้น่าจะเอาของเก่าให้ซะดีกว่าเนี่ยกินให้ท้องเสียให้ตายเลย นิสัยไม่ดีเลยลูกค้าอะไรก็ไม่รู้เจอลูกค้ารายแรกก็ไม่ดีแล้วเรา
นะคะเอาห่อหมกฟองงอค่ะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ40 บาทค่ะ
นี่ค่ะ
ครบหรือเปล่าเนี่ย
ครบค่ะ
เหลือไม่เยอะแล้วเนี่ย วันนี้ไม่น่าจะเหลือ อันนี้ของที่เหลือเมื่อวาน เหม็นมากเลยอะเย้ต้องเสียแล้วแน่เลย แต่ของก็ลงทุนไปแล้วอะ ทำไงไม่ให้ขาดทุนดีนะ เดี๋ยวรอลูกค้าหน้าตาโง่ๆดีกว่าค่อยหลอกขายไป ห่อหมกไข่ปูเนื้อปลาไหมคะ
ครับผมเอาห่อหนึ่งครับ
เอาห่อเดียวเองเหรอคะคุณลูกค้า
อ๋อห่อเดียวพอครับแม่ค้ากินคนเดียวเดี๋ยวกินไม่หมดนี่ครับแม่ค้า
ขอบคุณค่ะ เอาห่อเดียวเองเนี่ยถ้าเอาสองห่อน่าจะเอาของเก่าให้สักห่ออะไรเนี่ย
ห่อหมกอร่อยดีอ่ะกินเล่นจนหมดแล้วเนี่ย ไปซื้อ เก็บไว้กินตอนเย็นสัก 2-3 ห่อดีไหมวะ ดีไปซื้อดีกว่า แม่ค้า เอาปู2ห่อ
มันเป็นห่อหมกไข่ปูเนื้อปลาค่ะคุณลูกค้าเรารวมมาให้แล้ว
ทำไมแม่ค้าขี้เกียจเรียกยาวเอาสั้นๆเนี่ยมันก็ห่อหมกปูเนื้อปลาเหมือนกันได้
โอเคค่ะโอเคค่ะเอากี่ห่อคะ
เอาสัก3ใบก็ได้
3 ใบอะไรก็คุณลูกค้าพูดเหมือนคนโบราณเลยอ่ะ
เอาก็นี่ไงห่อหมก3ห่อคุณ
โอเคค่ะโอเคค่ะรอสักครู่นะคะ
เดี๋ยวไม่กล้า
60 บาทค่ะคุณลูกค้า
60 บาทเหรอ3ห่อ20ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะเอามาเลยค่ะจะรีบกลับบ้านแล้วเนี่ย
คิดสูตรเป็นแม่ค้าเนี่ย
มือเกือบหักเลยเนี่ยหูย นิสัยไม่ดีเลยอ่ะคนนี้ดีนะเนี่ยที่เราให้ของเสียไปอ่ะกินของให้ท้องเสียให้ตายเลยเนี่ยนิสัยไม่ดีแบบเนี้ยเราจะได้ไม่รู้สึกผิด วันนี้เหลือ3ห่อเก็บของกลับบ้านดีกว่า
ได้มาแล้วห่อหมกนี่ ไปตักข้าวกินดีกว่า มาแล้ว ห่อหมกหัว เฮ้ยไม่ใช่อันนี้มันห่อหมกไข่ ปูปลา ทำไมกินแปลกๆวะ กินไปต้อง เอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ย เอ้ยอุ๊ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ต้องเป็นเพราะห่อหมกนั้นแน่ๆเลยอ่ะเอาห่อหมกเสียมาขายฉันอย่าให้เจอครั้งหน้าฉันจะเอาให้ตายเลย โอ้ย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 ไม่ลง
2 1 action
ห่อหมก
แม่ค้า
ให้วีขายก่อนเด้
ทำไมอ่ะ
Action
ห่อหมก ห่อเท่าไหร่
3 2 1 action
คิดว่าจะเอาสัก2ห่อเนี่ย ว่าจะเอาเนี่ยให้เขาไปขอใหม่เถอะ
3 2 1 action
ห่อหมกอร่อยดีอ่ะกินกับ ไอเนี่ยนะอะไรนะ
เอาใหม่เถอะ